狩りの時間よ。
อีกตัว อีกตัวตี
まだ終わりじゃないわ。残り1名。
ใช่ใช่
さよなら。
โอ้ดักมันดักด้วย70 70ซ้าย
ได้อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์
敵残り1名。A でキャリアダウン。
เฮ้ย
เปคอนโจอ่ะรู้จักเปล่า
เหี้ย
残り1名。 A でキャリアダウン。残り1名。
โอ้ยเชี่ยยังไม่โดน
僕の壁よ。敵残り1名。敵残
Well played.
残り1名。
One more kitchen.
残り1。 A キャリアダウン。敵残り1名。パーフェクト。虫けら。敵残り1名。
I got
残り1名。
Where?
ที่ใส่การ์ดได้ปะไว้ อันตีปะ
รับไปแล้วแล้ว
ไม่โดน ไปอาม่วงอ่ะ
มีเอาเข้ามาแล้ว
เข้าแล้วตอนนี้
残り1名。
ใจเย็นพี่ใจเย็นก๊อฟ
敵残り1名。
อุ้ย
残り
เว้นเว้นเว้น
เว้นเว้นเว้น
ไปลงตาย
帽子
เล่น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูเห็นอะไรอยู่
เอาเงินออกแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าแถมได้กลับคืนมาแค่ครึ่งเดียวด้วยทำไมถึงทำไม่ได้
ทะลุกล่องมาแล้ว
今死んだらどうなるかな。クラッチ。アタッカーの勝利。
อะไรวะ
อย่า
ไอ้เหี้ยมึงห่วงออฟก่อนหนอไอ้สัตว์คือมึงเป็น robot เหรอไอ้เหี้ยเป่าหูแค่เนี้ยมึงไปเอาออฟไป
Oh my god, Jet.
スパイク確保。
พี่ไม่เห็นพี่อ่ะอย่ามั่ว